สวัสดีค่ะ บอนดำแบล็คเมจิกกลาย วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์ด้วย การตัดข้อไหลกันค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราปลูกไว้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะ เราก็ได้มาในนามต้นบอนดำแบล็คเมจิกค่ะ แต่เลี้ยงเท่าไหร่เขาก็ไม่ดำสักทีค่ะ ดูลำต้นเขาค่ะ ลำต้นสีเขียวแกมด้วยอมม่วงค่ะ ต้นนี้เราเลี้ยงแดด 100% ค่ะ แบบนี้เรียกว่าแบล็คเมจิกกลายค่ะ แล้วดูลูกๆที่เขาออกมาค่ะ แม่กลายลูกก็กลายค่ะ เรียกว่าได้เชื้อแม่นี่แรงมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการตัดข้อไหลกันค่ะ อันนี้เราก็จะตัดปลายไหลออกไปชำก่อนนะคะ ก็มีที่ ตัดได้ประมาณ4ไหลค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นติดแม่เขานะคะ เราก็จะรอให้ใหญ่อีกนิดนึงแล้วเราค่อยมาตัดค่ะ ก็จะมีไหลที่เกิดใหม่ ถ้ายังไม่เป็นใบเราก็ยังเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ บอนดำแบล็คเมจิเป็นพืชตระกูลโคโลคาเชียค่ะ ตัวนี้ก็จะชอบน้ำแล้วก็จะออกไหลเร็วมากๆเลยค่ะ ลูกกลายทุกต้นเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มการตัดไหลกันเลยค่ะ จริงๆเราก็ตัดได้นานแล้วค่ะ แต่เรา ช่วงนี้เรายังไม่ค่อยมีเวลาค่ะ วันนี้มีเวลาว่างเราจึงมาทำการ ตัดไหลออกแล้วนำไปปลูกกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มตัดที่ปลายไหลก่อนนะคะ ถ้าเขามีใบแบบนี้ก็แสดงว่า เหมาะที่จะตัดแล้วนำไปขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ นี้ก็จะมีรากติดมาด้วยนะคะ แบบนี้เป็นดีมากๆเลยค่ะ ต้นนี้รากฝังลึกลงไปเราค่อยๆแงะนะคะ ใช้กรรไกรช่วยงัดแล้วก็ตัดรากเขาได้ค่ะ เราก็จะเลือกตัดช่วงประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ปลูกเลยนะคะ ต้นนี้ช่วงที่เราได้มาก็ประมาณ 80 บาทค่ะ ต้นแม่เขา พอปลูก ให้ลูกๆเยอะเลยค่ะ ลูกกลาย ต้นลูกก็เริ่มมีราคาแล้วนะคะ ขนาดต้นลูกที่เราตัดนี่ก็ได้ราคา ถึงต้นละ 300 ขึ้นไปเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นปลายไหลที่เราตัดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกเลยค่ะ ได้มาทั้งหมด 4 ไหลค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ไว้ก่อนค่ะ นี่ก็เราก็จะเก็บเอาไว้เป็นบางส่วนนะคะ รอให้เขาโตกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาตัด เขาอีกทีค่ะ นี้เราก็จะ นำขุยมะพร้าวนะคะ มากบข้อไหล่เขาไว้ค่ะ ให้รากเขาออกนะคะอันนี้ ส่วนท่อนไหลที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะนำขุยมะพร้าวมากบเช่นเดียวกันค่ะ ให้เขาแตกมาเป็นลำต้นเดี๋ยวเราค่อย มาตัดเขาอีกทีค่ะ มาดูดินที่เราจะปลูกปลายไหลกันค่ะ ดินที่เราจะปลูกเราก็จะมีดินโคลนค่ะ ที่เราหาได้ตาม ห้วยหนองคลองบึงนะคะ แล้วก็จะมี ดินหมักอีก1ถุงค่ะ นี่ก็ซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปค่ะ ใน1กะละมังเราก็จะใช้ ดินถุง1ถุงพอค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดค่ะ หรือถ้าใครไม่มีดินโคลนเราก็จะใช้เป็นดินถุงทั้งหมด ก็ได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครไม่มีดินถุงเราก็ใช้ดินร่วนผสมปุ๋ยคอกแล้วก็เศษใบไม้ปลูกได้เลยค่ะ อันนี้ ต้นบอนแบล็คเมจิเขาก็เป็น พืชที่ปลูกง่ายๆค่ะ ไม่เรื่องมากค่ะ เราจะใช้ดินอะไรก็ได้ค่ะ แต่เป็นดินที่อมน้ำค่ะ ต้น บอนชนิดนี้จะชอบมากเลยค่ะ นี้เราก็ เสร็จแล้วเราก็ปลูกได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะปลูกใส่กระมังนะคะ กระมังนี้เราก็จะปลูกเอาไว้4ไหลค่ะ ดินค่อนข้างจะนุ่มเลยทีเดียวค่ะ ส่วนกะละมังที่เราใช้ปลูกเราก็ไม่ต้องเจาะรูนะคะ เพราะเจ้าบอนนี่เขาจะชอบน้ำขังค่ะ เขาจะได้แตกหน่อและโตเร็วค่ะ ปลูกง่ายมากเลยทีเดียวค่ะ ต้นบอนดำแบล็คเมจิก ส่วนดินที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะใส่เขาไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้เราก็จะ กลบเขาให้มิดเลยค่ะ โคลน เราไม่ต้องปลูกลึกมากนะคะ เอาแบบว่า พอแค่มิดรากพอค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำ อันนี้เราก็จะเพิ่มวิตามินให้เขาด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็จะมี น้ำปลาร้าให้เขา กินสักเล็กน้อยค่ะ ให้ลำต้นเขาสดชื่นแข็งแรงค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆที่หาทำกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องหมักเองค่ะ น้ำปลาร้าแค่ขวดละ20 บาทค่ะ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้นานเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นบอนดำแบล็คเมจิกกลายของเรา ส่วนน้ำปลาร้าหรือเครื่องดื่มชูกำลังที่เราผสมไว้เราก็ ยังรดไม่หมด เดี๋ยวเราก็จะมาบำรุงให้ต้นแม่เขาด้วยค่ะ ต้นแม่เขาเมื่อเราตัดไหลเสร็จแล้ว เราก็จะบำรุงเขาด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ อันนี้ช่วยฟื้นฟูต้นให้เขาออกไหลมาเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้เป็นสูตรบำรุงต้นค่ะ เป็นปุ๋ยที่ราคาย่อมเยาค่ะ กิโลละ 25-30 บาทเองค่ะ นี้เราก็สามารถใส่ได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ เขาก็มีเสน่ห์ตรงที่เขาปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ บางครั้งลูกเขาก็จะมีความด่างที่สวยกว่าแม่อีกนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ